โยสวัสดีครับ ถ้าใครอยากได้เบ็ดสวยๆ แล้วก็ฉายากับ bobber สวยๆนะคลิปนี้มีสอนนะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยวิกิรับจบเลยครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้ข้อมูลปลาแบบไม่อยากฟังเสียงผมพูดเนี่ยก็ไปดูในวิกิได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ก่อนที่จะไปดูเนี่ยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ อย่างแรกนะครับคือเราต้องไปห้องดนตรีให้ได้ก่อน ตามผมมาเลยนะครับ ก็มาถึงตรงนี้แล้วก็ใครกลัวตกน้ำตายก็ save ไว้ก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เปิดห้องดนตรีนะครับ ก็เอาหินที่ติดเอาหิน enchant ที่ติด Chaotic นะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็วิธีหาหินเนี่ยก็ใช้เบ็ดที่มีสถานะที่มี enchant ของอันนี้นะครับ Chaotic นะครับ ก็จะมี แปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะติด Chaotic นะครับ ให้มันติดที่หิน enchant นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ แต่ว่าถ้าใครมีเพื่อนที่เคยเปิดแล้วนะก็ให้เขาเอากีตาร์ดำมาช่วยตกก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็มาตรงนี้นะ นี่นะครับ อย่างอย่างแรกเลยครับ คือเราต้องมีเวลพันหกนะครับ ถึงรับได้ ซึ่งแต่ละเรา quest มันเนี่ย quest มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีหลาย quest อะครับ แต่ว่าตอนรับมาเนี่ย คนอาจจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ามี quest อะไรบ้างนะครับสำหรับ quest ใครที่ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะต้องไปตกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่แอตแลนติสเลยนะครับ ก็จะเป็นปลาสักอย่างนะครับ ติด shiny ซึ่งเราสามารถรีหาได้นะครับ ตามผมมาตกตรงนี้เลยนะครับ ได้แล้วนะครับ ใครมีออโรราเนี่ยก็แนะนำให้เปิดออโรราตกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันออกยากไหมถ้าไม่เปิดนะครับ แล้วก็เอาไปรีต่อนะครับ เอาไปรีให้ติด shiny แล้วก็เอาไปส่ง quest ได้เลยนะ ตัวต่อมานะครับ ถ้าใครขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ให้มาตกตามผมได้เลยนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยผม ไอตัวนี้เนี่ยมันต้องใช้เบ็ด trident ตกนะครับ ไม่สามารถรีหาได้นะ ไม่ต้องเปิดออโรราตกนะครับ สำหรับใครขึ้นอย่างนี้ครับ ก็ให้ไปที่ Grand Reef นะครับ แล้วก็ให้มาที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นน้ำวนนะ หรือว่ามาหน้าตรงเกาะนี้ก็ได้ครับ เกาะเล็กๆนะครับ ตอนนี้จะมีปลาที่เราต้องการอยู่นะครับ ชื่อ Wild Anchor นะครับ ก็แนะนำให้เปิดออโรราตกก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นระดับ mythic นะครับ ถ้าไม่เปิดก็จะมีแต่ปลาแปลกๆนะครับ เรียบร้อยครับ ได้ละ นี่ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้โทเทมนะครับ Mutation Totem รีหาได้นะครับ รีหา Electric นะครับ แล้วก็เอาไปส่ง quest ได้เลยนะครับ นี่ ถ้าใครขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้ไปตกปลาบินนะครับ ก็สามารถตกได้ที่กลางทะเลเลยนะครับ แล้วก็เอาไปรีเอานะครับ ให้ติด shiny นะ ตัวต่อมานะครับ Coral Emperor นะครับ ก็สามารถตกได้ที่ใกล้ๆไอ้ Wild Anchor เลยครับ ที่ Grand Reef เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่เกาะนี้ครับ จะมาเป็นเกาะที่มีนางเงือกก็ได้นะครับ ก็ไอตัวนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้อะไรล่ะ ให้ใช้ Rod of the Depth นะครับ หรือว่าจะไปรีหาเอาก็ได้นะครับ ซึ่งมันสามารถทำให้ติด Abyssal ได้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ได้ Abyssal ด้วยโชคดีจัด ก็ตัวนี้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น quest part สองนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมีปลาไม่เหมือนกันนะครับ ก็แต่ละคนเนี่ยจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวแรกนะครับ ถ้าใครขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ให้มาตกที่ถ้ำคริสตัลนี้เลยนะครับ ก็จะมีปลาแมวอยู่นะครับ ก็มันคือปลาดุกอะ เดี๋ยวผมตกให้ดู ไม่ต้องเปิดออร่าตกนะครับตอนนี้ นี่ครับได้แล้ว ก็ถ้าใครอยากได้ shiny นะครับก่อนนะครับ ก็เปิด shiny ตกก็ได้นะครับ หรือว่าใช้เบ็ดที่ตก shiny ได้ก็ได้นะครับ แต่เอาง่ายๆจริงๆนะครับ ก็คือเราเนี่ยเอาไปรีเอาก็ได้นะครับ รีให้ได้ shiny ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยรีให้ได้สถานะนะครับถึงส่ง quest ได้นะครับสำหรับใครที่ได้ quest นี้นะครับ ก็ให้มันตกที่ Desolate Deep นะครับ ให้ตกไอ้ Midnight Axolotl นะครับระดับ Legendary ใครที่รีบเนี่ยก็เปิดออร่าตกได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่รีบไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ ก็ตกไปเรื่อยๆนะครับ มันแค่ระดับ Legendary แล้วก็ไปรีหาสถานะ Lunar นะครับ มันก็จะออกยากหน่อยนะครับ ผมแนะนำให้เปิดโทเทมนะ ต่อมานะครับ ถ้าใครได้ quest นี้นะครับ ก็ให้เรามาที่ Enchant Bed นะครับ แล้วก็ไปตก Amber Shark นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเปิดออร่าตกก็ได้นะครับ ตกง่ายมาก เรียบร้อยครับ แล้วก็เอาไปรีหาสถานะเอานะครับ สถานะ Frozen นะ สถานะน้ำแข็งนะครับ จะเปิดโทเทมก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่เปิดก็ได้นะครับ มันรีหาง่ายอยู่ ต่อมาใครที่ได้ quest นี้นะครับ ก็ให้เราไปที่ Claim Zone นะครับ ใครที่สามารถใช้นกหวีดวามาได้เนี่ย ก็วามาได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ยก็สู้ๆนะครับ Claim Zone ก็คือทางระหว่างเราไปตกสกายล่านะครับ ตรงนี้นะครับพอเรามาถึงบ่อตรงนี้นะครับ ก็ให้ใช้เบ็ดแครอทตกนะครับ เราไม่สามารถรีหาได้นะ ส่วนปลาที่เราต้องการก็คือปลาตัวนี้นะครับ ก็ตกให้ได้บ่อแครอทก่อนนะครับ โอกาสออกมันก็จะน้อยหน่อยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากนั้นก็ตกตกให้ได้เอ่อตัวนั้นนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ตอนเราได้บ่อแครอทอันเนี้ย แล้วเราได้ตัวที่เราไม่ต้องการเนี่ย ก็ให้มันปล่อยไปนะครับ ก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับ แล้วก็หาตัวที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ไปลุ้นว่ามันติดเปล่า ก็ใครได้ quest นี้ก็สู้ๆครับ ต่อมานะครับ ถ้าใครได้ quest นี้นะครับ ใครที่เคยปลดล็อกอันนี้แล้วเนี่ย ก็ให้ไปที่ชั้นอันนี้แรกนะครับ แล้วก็เข้าไปข้างในสุดเลย มันจะมีเบ็ดอันนี้ขายอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่แอเลนติดนะครับ แล้วก็ตามผมมาเลย ให้วิ่งมาทางนี้นะครับ พอมาตรงนี้นะครับ ก็ใช้เบ็ดนี้ตกเลยนะครับ โอกาสติดก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ง่ายอยู่ ง่ายกว่า quest quest แครอทนะครับ ก็จะเปิดออร่าตกก็ได้นะครับ หรือว่าจะไม่เปิดก็ได้นะ เรียบร้อยครับ ได้แล้ว ผมลืมบอกไปครับว่า quest แรกเนี่ย หลังจากทำได้แล้วเราจะได้ตะเกียงแมวมานะครับ ตะเกียงแมวบนไหล่นะ แล้วก็ quest ที่สองเนี่ย ถ้าทำไปแล้วเราจะได้เบ็ดเลยนะครับ เราจะหยุดแค่นี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าใครอยากได้ bobber แล้วก็ เอ่อไอ title เนี่ย ก็ มาทำ quest สามได้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ quest สามก็เหมือนเหมือนกันเลย แต่ว่าปลาก็จะยากขึ้นนะครับสำหรับ quest part สามนะครับ ข้อความแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เราไปที่ภูเขาน้ำแข็งนะ เลือกอันที่สี่นะครับ อันนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ ถังออกซิเจน แล้วก็เสื้อกันหนาวให้ดีนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ยก็ปีนขึ้นมาปลดล็อกได้นะครับ หรือว่าจะปีนมาแค่ตกปลาก็ได้นะครับ ก็ให้ตามผมมาเลยนะ นี่นะครับ เข้าไปทางนี้นะ แล้วก็ตกได้เลยนะครับ ให้ตกตรงนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้เปิดออร่าตกนะ เรียบร้อยครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ ต่อมาใครที่ได้ข้อความนี้นะครับ ก็ให้ใช้เบ็ด Celestial นะครับ แล้วก็ตามผมมาเลยนะ ตกที่เดิมเลยอีกแล้วนะครับ คือมันเป็นอะไรกันตรงนี้วะ ก็ให้เปิดออร่าตกนะครับ เบ็ดนี้ก็จะเป็นเบ็ด craft นะครับ ก็ craft ได้จากเกาะ Ancient เลยนะครับ เราต้องตกปลา ห้าสิบ ตัวนะครับ passive มันถึงจะทำงานนะครับ แล้วปลาทุกตัวเนี่ยมันจะกลายเป็น Celestial นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตกให้ได้ปลา Legendary นะครับ ตามที่ผมทำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตกให้ดูนะ นี่ครับ เรียบร้อย ได้แล้ว มันก็นานนะครับ ผมแนะนำให้เอาไปตีพวกดึงปลาเร็วๆนะครับ ไม่ก็ตี Immortal นะครับ ได้บัฟสิบห้านาทีเลยอ๋อ ต่อมาถ้าใครได้ข้อความนี้นะครับ ให้ทุกคนมาที่ The Depths นะครับ แล้วก็รอไอ้เจ้า Ancient Serpent สักอย่างอ่ะก็เกิดนะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนไม่อยากใช้เบ็ดกีตาร์ตกเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้เปิดออร่านะครับ แล้วก็ตกนะครับ แต่ว่าต้องไปตีบวก Invisible มาก่อนนะ ให้ใช้เบ็ดนี้ตกนะครับ จะติด Darkness แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ติดแน่ๆครับ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากใช้เบ็ดกีตาร์ตกนะครับ ก็ตกให้ได้ตัวมันนะครับ แล้วก็เอาไปรีหา Darkness นะครับ ต่อมาถ้าใครได้ข้อความนี้นะครับ ให้เราไปตก ออฟฟิศนะครับ จากทะเลเลยนะครับ ก็ตกเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะ จะใช้ No Light ตกก็ได้นะครับ จะได้ติดเฮกง่ายๆ หรือว่า จะรอเอาไปรีก็ได้นะครับ แต่ว่าตกตัวมาให้ได้ก่อน ก็เปิดออร่าตกนะครับ ตกกลางทะเลก็ได้นะครับ ออฟฟิศนะ ก็สามารถเอาไปรีหาได้นะครับ รีหาเฮกนะครับ สถานะของเบนโนไลท์นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าใครได้ข้อความนี้นะครับ ให้เรามาตรงใกล้ๆแคนาเวนะครับ แล้วก็มาตกตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเอาเบ็ดอะ เอาหิน หิน อี เอ็กซ์ เนี่ย หิน Exalted เนี่ย มาตีบวกเบ็ดอะไรก็ได้นะครับ ที่ว่าเบ็ดมันค่อนข้างพร้อมเล่นนะครับ แบบเบ็ดดีอะ รัว speed พร้อม luck พร้อมอะไรเงี้ย แล้วก็มาตกตรงนี้นะครับ ให้ตีให้ตีติดไอ Anomalous อันนี้นะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้เปิด ออร่าตกนะครับ ตัวนี้มันออกค่อนข้างยาก มันจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดูปลานะครับ แล้วก็ มันจะติดสถานะ Anomalous นะครับ เรียบร้อยครับ แล้วปิดฟิตนะ นี่ อันนี้ครับก็ส่งเควสได้เลยนะครับ ต่อมาผมก็จะมารีวิวเบ็ดน้องแมวนี่ครับ เห็นว่าถ้าเขาใส่ bobber อันนี้นะครับ แล้วมันจะมีโอกาสติดสถานะของเบ็ดอีกอันที่สองนะครับ ที่มันคูณห้ามั้ง นะครับ แล้วน้องแมวเนี่ยมีโอกาสที่จะลงไป เอาปลาให้เรานะครับ แล้วก็ติดสถานะด้วยนะครับ แล้วก็สถานะที่คูณ น้อยๆเนี่ย สถานะหนึ่งนะครับ ที่อะไรสักอย่างชังกี้ชังกี้สักอย่าง มันก็มีโอกาสติดค่อนข้างง่ายนะครับ หลอดค่อนหลอดหลอดก็สวยอะ เอาจริงนะ แต่บอกว่า บอกว่าเบ็ดมันก็ไม่ค่อยดีมากนะครับ เหมาะกับแบบ ทำเก็บไว้มากกว่านะครับ ก็น่ารักดีนะครับ เดี๋ยวเราให้น้องแมวลงไปเอาปลาก่อน ครับ ลงไปแล้ว แล้วก็ปลาขึ้นมานะครับ เอากล่องให้มา บางทีน้องก็จะมาดึงตัวแล้วนะครับ แบบ ดึงเลยอะเราเดินไม่ได้อะ ก็มีแค่นี้ครับ คลิปนี้ ถ้าใครชอบก็ ขอกำลังใจด้วยนะครับ ก็ไปนะครับ บ๊ายบาย ก่อนที่เราจากลากันครับ ผมมีช่อง TikTok ล้างๆด้วยนะครับ ผมก็อาจจะไปนั่งไลฟ์เล่นบ้างอะไรบ้างนะครับ ถ้าใครอยากแบบเข้ามานั่งดูผมนั่งบ่นนั่งเล่นเกมก็เข้ามาดูได้ครับ หรือว่าผมอาจจะแจกพวกเบ็ดเคียว เบ็ดเข้หรือว่าดาบนมอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่โอกาสครับ ก็มาเจอได้ครับ ดึกๆตีหนึ่งขึ้น <laughs> อยากเล่นนะครับ ไลฟ์แล้วแต่อารมณ์ ก็บ๊ายบายครับ